bondilandtheseries ตอนเมื่อบอนดี้แลนด์เล่นเกมฮิตปิ๊ดปิ๊ดปี้ปิ๊ด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชามะนาวชวนครอบครัวมาเล่นเกมฮิตปิดปิดปี้ปิดปิดปิดปี้ปิดเกมที่จะเล่นคือหมวดหมู่สู้นะกติกาคือพูดคำตามหมวดหมู่ใครตอบไม่ได้เอาน้ำราดตัวมาเริ่มเลยหมวดหมู่วิชาโรงเรียนเอ่อภาษาไทย
ภาษาอังกฤษนะ
วิทยาศาสตร์
คณิตศาสตร์
ศิลปะ
สังคม
คอมพิวเตอร์
ดนตรีนาฏศิลป์
พละ
การงานอาชีพฮะ
โอ้ยมันหมดแล้วว่ามาหมวดหมู่ต่อไปท่อนเพลงที่มีคำว่ารักก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงฉันรักในเสียงดนตรี
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดิครับ
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย พี่ๆฮะ หมวดหมู่นี้ง่ายไปอ่ะ วิซีขอเป็นหมวดหมู่ผักและผลไม้ที่สีเหลืองฮะ เริ่ม ฟักทอง
ข้าวโพด
เสาวรส
สับปะรด
ขนุน
โอ้ยคิดไม่ออกแล้วเนี่ย
พี่ปาร์ตี้ตอบไม่ได้โดนน้ำเปียกอีกแล้วค่ะ
งั้นชามะนาวก็โดนเป็นเพื่อนพี่ละกัน
พี่ปาร์ตี้ทำอย่างนี้กับชามะนาวได้ไง
พี่พี่พี่รีบไปอาบน้ำเช็ดตัวแล้วก็อย่าลืมกินเจลลี่วิตซีกันนะฮะ ขอโทษครับพี่ปาร์ตี้มันหมดอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าวิตซีเอาให้ใหม่นะฮะ
ฮัตชิวเอ๊ะฮัตชิวเฮ้ยอย่าบอกนะฮัตชิวเอาละมาแน่ๆ
เรื่องราวของครอบครัวบอนดี้ที่บอนดี้แลนด์จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไปทุกวันเสาร์เวลา สิบโมง แล้วเจอกันตอนหน้านะทุกคน